ผมมีอยู่แปดเหรียญว่ะเฟรย่าสปูกี้สปาร์เกิลแฟงแปดเหรียญดูดิได้เฮียอะไรบ้างไปคนดวงดีอย่างเรามันต้องได้สักตัวละวะจริงเหรอ ตัวแรก ไม่ค่อยมีอะไรให้อยากจะลุ้นเลยเว้ยเฮียการกดตู้กาชา ลูกที่สอง ใครที่เล่นเกม ROX อยากจะเติมเพชรเติมเกมอยากจะพัฒนาตัวละครง่ายๆวันนี้เพียงแค่แอดไลน์ ไอ ดี at richmanshop เติมเพชรใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นเติมง่ายเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่สำคัญถูกกว่าเติมเองในเกมไม่ว่าจะเกม ROX หรือ Ragnarok ตระกูลไหนๆทาง Richmanshop ก็มีให้บริการเติมทั้งนั้นจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop dot com หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richmanshop ไปให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richmanshop ชื่นอกชื่นใจตลอดเวลาลูกที่สาม ลูกที่สี่เอาแม่งเข้าไป โอ้โหมึงมีอิกดาซิลเบอร์รี่ด้วยเหรอไอ้เหี้ยเอาจริงดิ โอ้โหเย็ดแค่ยังจะใส่มากูนึกว่ามึงแบบต่ำสุดก็คือขั้นพวกนี้นะเนี่ยกูระนับถือจิตนับถือใจทีมงานมึงจริงๆไอ้เหี้ยช่างไม่กลัวโดนด่าเอาซะเลย ได้ขนนกมาก็โอเคไว้ออกมาให้ได้ไหมอะ ไม่น่าจะได้หรอกมั้ง คนอื่นเขากดกันเป็นร้อย อ่ะอันสุดท้ายถ้าออกก็ถือว่าปาฏิหาริย์ครับ จะมีไหม จะมีไหม โชเดะ ปังได้เว้ย <laughs> มาออกตัวสุดท้ายเว้ย <laughs> ในที่สุดกูก็มีของมาอวดใน stream แล้ว หลังจากด่าเกมมาสี่ปีเฮียขอกูเห็นแสงทองนี้นานๆหน่อยเพราะว่าจริงๆกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับใครที่อยากจะได้สปิริตสีทองก็ลองมาหมุนตู้กันดูนะฮะโอกาสออกก็โอเคอยู่คิดว่าทุกคนก็คงมีลุ้นเกมเขาก็ทำออกมาค่อนข้างจะใช้ได้ยังไงลองดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวสปิริต <laughs> ใช้สิครับรอไร Final Cri Debuff Enchant Luck กูต้องกดรีอีกแล้ว Training Spirit สีทองใช้ขนนกสามอันเหรอวะโอ้สีม่วงยังใช้แค่อันเดียวทุกอย่างมาพร้อมกับความชิบหายวายป่วงกดทีเดียวแล้วแบบให้มันได้เลยได้ไหมมึงขึ้นแบบ Final P Damage Bonus มาอันเดียวแล้วกูแบบ happy ดีใจเลยอันอื่นจะเป็นเหี้ยอะไรก็เป็นไป Final P Damage Bonus มาให้กูได้ไหม แต่พีโบมาเหอะปึ้ง Final P โบเย็ดแค่ เรียบร้อยทีเดียวมีอยู่จริง โทษทีนะน้องๆ พอดีดวงพี่มันเดวอ่ะน้องๆเฮียทีเดียวเท่านั้น โอ้โห มีตั้งสี่ร้อยกว่าขวด มึงรีกันให้สนานะ กดไปเลย กดไปยาวๆ สี่ร้อยกว่าขวด พี่จะรออะไรครับ กดกันไปยาวๆครับ พอยังวะ พอแล้วแหละ ประมาณนี้ขำๆ Stat Overview Final P Damage ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบจุดแปด มา Test Damage อันนี้เดี๋ยวจะ test แบบเต็มระบบใช้ Magnum Break ใช้ skill สัตว์เลี้ยงด้วย ใช้แม่งให้หมด ใช้แม่งให้หมด เย็ดแค่แปดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าพูดจริงพูดเล่นไว้เฮีย skill สัตว์เลี้ยงแม่งแรงชิบหาย skill companion โคตรแรงโคตรตึงโคตรอันตราย แรงชิบหาย ใส่ลงไป หนึ่งนาทีห้าหมื่นเก้า หลังจากใส่ตัว Companion Final P ผมเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสิบเจ็ดจุดห้าห้า สองนาทีจะใส่ skill ตัว Companion ได้สามครั้ง จะยืนระยะ หกหมื่น ได้ไหม คิดว่ายาก คิดว่าไม่น่าได้ ได้ไหมวะ ได้เว้ย ได้เว้ย หกหมื่น สองนาทีได้หกหมื่นเทรดเทรดเทรดวันนี้ happy นะครับ มีความสุขสนุกสนาน ช่วงเวลากิจกรรมในการจะหมุนตู้เพื่อให้ได้โอกาสได้ตัวสปิริตสีทองเพิ่มขึ้นก็มีไม่เยอะ มีอยู่ถึงแค่วันที่ สิบ เดือนนี้ หรือว่าเดือนสิงหาคมเท่านั้น ใครที่อยากจะได้สปิริตสีทองมาใช้ยังไงก็อาจจะต้องรีบกันหน่อย หวังว่าโชคดีจะเป็นของทุกท่าน Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย